มาถึงเรื่องราวประเด็นร้อนอีกเรื่องหนึ่งครับก็เป็นเรื่องที่อยากจะฝากเตือนพี่น้องประชาชนครับ อาจจะยังไม่เกิดขึ้นในพื้นที่ของอีสานบ้านเฮานะครับแต่ว่าก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วครับนั่นคือมีคน ไปจ้างให้เราไปเปิดเบอร์มือถือครับ และก็เป็นการสร้างภาระให้แก่ทางด้านผู้ที่เป็นตัวแทนด้วย ก็คือไม่มีการผ่อนชำระครับ เขาซื้อมือถือไปแล้วก็นำไปแปรรูปเอาอะไหล่ครับคนที่รับเคราะห์ก็คือ คนที่เป็นขายมือถือและก็คนที่เป็นผู้รับจ้างซื้อมือถือครับกลายเป็นหนี้ครับ อ่าตอนนี้ก็เลยมีการเตือนภัยนะฮะเป็น เช้าวันนี้ก็ขอเตือนภัยอาจจะยังไม่เกิดขึ้นในส่วนของจังหวัดอุบลเรานะครับแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วในเมืองไทยเราและก็คาดว่า มันน่าจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ในภาคอีสานด้วยครับ โดยทางด้าน เอ ไอ เอส ครับเตือนภัยประชาชนอย่าหลงเชื่ออาชญากรหลอกให้ใช้บัตรประชาชนซื้อมือถือนะครับแล้วนำไปขายต่อ เสี่ยงโดนข้อหาฉ้อโกงและก็รับโทษขั้นสูงครับ ในขณะที่ผู้ซื้อเครื่องต่อเข้าข่ายรับซื้อของโจรอีกต่างหากด้วยครับนะฮะ นี่จากทางด้านหนังสือพิมพ์ Daily News นะครับ โดยเมื่อวานนี้ครับนางสายชนทรัพย์มากอุดมครับหัวหน้าฝ่ายงานประชาสัมพันธ์ของบริษัท Advanced Info Service จำกัดหรือว่า เอ เอส ครับได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบอกว่าปัจจุบันนี้ได้มีขบวนการหลอกลวงว่าจ้างให้เหยื่อนะครับใช้บัตรประชาชนซื้อเครื่องโทรศัพท์พร้อมแพ็กเกจครับในราคาพิเศษจากค่ายมือถือซึ่งในเงื่อนไขก็ต้องมีการเปิดเบอร์และก็ใช้งานกับเครื่องที่ซื้อมาพร้อมชำระเงินต่อเนื่องตามระยะเวลาที่กำหนดครับแต่เหยื่อครับ กลับเอาเครื่องนี้ไปให้คนร้ายขายต่อและกับค่าตอบแทนโดยไม่ชำระค่าบริการ ท้ายที่สุดคนร้ายปล่อยให้เหยื่อครับถูกฟ้องจากบริษัทเพราะว่าผิดเงื่อนไขตามสัญญา นอกจากนั้นครับสำหรับผู้ที่ซื้อเครื่องต่อจากคนร้ายนะครับยังเสี่ยงครับ เข้าข่ายรับซื้อของโจรอีกต่างหากด้วยครับ โดยทางด้านท่านสายชนทรัพย์มากอุดมหัวหน้าฝ่ายงานประชาสัมพันธ์ของ เอ เอส ก็บอกว่านะครับ ปัจจุบันนี้มีการเกิดขึ้นของอาชญากรรมดังดังกรณีดังกล่าวที่กล่าวมานะครับโดยพบว่ามีกลุ่มที่โดนหลอกลวงและก็กลุ่มที่จงใจใช้บัตรประชาชนซื้อเครื่องโทรศัพท์มือถือพร้อมแพ็กเกจจากนั้นก็นำเครื่องโทรศัพท์ไปแยกขายต่อครับโดยไม่มีการชำระค่าบริการตามเงื่อนไขในสัญญาซึ่งบริษัทเองก็มีความกังวลถึงผลกระทบที่จะตามมาครับในภาพรวมนะครับและก็อุตสาหกรรมโทรคมนาคมเป็นอย่างมากครับไม่ว่าจะเป็นปริมาณของประชาชนที่ถูกดำเนินคดีฉ้อโกงเพิ่มขึ้นรวมถึงความเสี่ยงของผู้ซื้อเครื่องต่อโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการที่อาจจะเข้าข่ายรับซื้อของโจรอีกต่างหากครับ ดังนั้นก็เลยขอฝากนะครับผ่านรายการนี้แหละคุณพรช่วยหน่อยนะครับ อยากขอแจ้งเตือนผู้ที่อาจจะหลงเชื่อตกเป็นเหยื่อ ของการกระทำหรือว่าจงใจครับกระทำการดังกล่าวข้างต้นก็คืออยากได้เงินเอาพูดง่ายๆนะครับความโลภนะฮะ โดยไม่คิดว่าตัวเองทำผิดกฎหมายนะครับ ก็อยากจะเตือนว่าการก่อเหตุในลักษณะอย่างนี้เข้าเจ้าของบัตรประชาชนที่ทำสัญญาซื้อเครื่องโทรศัพท์พร้อมแพ็กเกจจะมีความผิดนะฮะเจ้าของบัตรประชาชนนะครับที่ทำการซื้อเครื่องโทรศัพท์พร้อมแพ็กเกจจะมีความผิด โดยมีบทลงโทษนะครับฐานฉ้อโกงมาตราสามสี่หนึ่งครับโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทครับหรือว่าทั้งจำทั้งปรับรวมไปถึงการที่มีชื่อติดแบ็คลิสต์ครับในระบบด้วย ส่งผลให้ในอนาคตจะมีปัญหาในการทำธุรกรรมกับค่ายมือถือพูดง่ายๆคือไม่สามารถซื้อมือถือได้ทั้งระบบเลยครับเพราะว่าเขามีการชื่นแบ็คลิสต์เอาไว้ทุกเครือข่ายก็จะมีรายชื่อนี้อยู่ในมือเขาทิ้งครับเราจะไปติดต่อขอทำธุรกรรมติดต่อขอซื้อมือถือต่างๆนี่ครับพูดง่ายคือจบ game over ครับ ซึ่งปัจจุบันนี้มีการตรวจสอบอย่างเข้มข้นอีกทั้งในส่วนผู้ที่รับซื้อเครื่องต่อไปนะครับก็จะเข้าข่ายความผิดฐานรับซื้อของโจรมาตราสามห้าเจ็ดครับ ทีนี้รับซื้อของโจรนะครับต้องระวังโทษนี่จำคุกไม่เกินห้าปีหรือว่าปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับครับ ทางนี้ในส่วนของบริษัทเองจำเป็นต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายขั้นสูงสุดนะครับกับผู้กระทำความผิดทุกรายโดยไม่มีข้อยกเว้นครับดังนั้นจึงขอเน้นย้ำผ่านรายการนี้นะครับไปยังทุกท่านอย่าหลงเชื่อครับ และก็ให้ใช้ข้อมูลส่วนบุคคลไปดำเนินการอย่างไม่ถูกต้องอีกทั้งท่านจะรับซื้อโทรศัพท์มือถือก็ขอให้ตรวจสอบแหล่งที่มาให้ดีเพราะว่าอาจจะมีความเสี่ยงทั้งคุณภาพของสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับไม่มีการรับประกันและก็ผิดกฎหมายอีกต่างหากด้วยคุณสายชนก็ตอกย้ำอีกรอบหนึ่งครับ นี่ก็เป็นการฝากเตือนนะครับพี่น้องป้องป่ายนะครับกับคนที่ เห็นว่าจะซื้อโทรศัพท์มือถือมือสองราคาถูกแล้วก็ต้องตรวจสอบก่อนนะฮะเพราะว่าถ้าคุณไม่ตรวจสอบก็จะเจอปัญหาดังกล่าวตอนนี้มีแก๊งนะฮะทำมาหากินอย่างนี้ครับหากินบนความทุกข์ยากของคนอื่นเขานะครับเพียงแค่ความโลภนะฮะอยากได้เงินครับได้ไม่คุ้มเสียนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดต้องการลงทุนได้ให้คุ้มเสียและก็เป็นประโยชน์อย่างมากลงทุนซื้อบ้านดีกว่าครับทั้งซื้อใช้เองหรือว่าซื้อให้คนเช่าหรือว่าซื้อเพื่อขายต่อก็แล้วแต่นะครับเลือกซื้อโครงการที่มีอนาคตอย่างเช่นเจริญทรัพย์โมเดิร์นครับโครงการสองและก็โครงการสามนะครับ ตอนนี้ธนคุณเกตเองก็แจ้งมาบอกว่าทางด้านเจริญทรัพย์เขาได้มีการเปิดโครงการเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองที่ซอยรุ่งโรจน์เยื้องกับโตโยต้าดีเยี่ยมโครงการสามที่บ้านจันทร์ทางไปจังหวัดศรีสะเกษครับหลังจากที่เปิดตัวโครงการหนึ่งไปเมื่อปีสองห้าหกสองที่ผ่านมานะครับ นั่นคือโครงการเจริญทรัพย์โมเดิร์นหนึ่งอยู่ที่หน้าวัดบ้านตำแยครับทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าหลังนะครับ คุณเกตเองก็ประมวลความต้องการของผู้ซื้อ ว่าต้องการอย่างไรครับก็มาปรับเปลี่ยนโมเดิร์นสองโมเดิร์นสามให้ตรง ความต้องการของลูกค้ามากขึ้นครับ โดยหลังคานะครับจะเปลี่ยนเป็นทรงปั้นหยาครับและก็เปลี่ยนสีจากสีแดงสีส้มกลายเป็นสีเทาเข้มครับแต่ว่าตัวฟังก์ชันการใช้งานของบ้านยังคงเหมือนเดิมครับ นั่นคือสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องอาหารหนึ่งห้องรับแขกและก็มีห้องซักล้างอยู่ด้านหลังด้วย และก็ไม่พอมีที่จอดรถได้ถึงสองคันคู่สองคันเลยนะครับ พื้นที่กว้างขวางมากการก่อสร้างก็ใช้วัสดุ เอส ซี จี ได้มาตรฐาน เอส ซี จี เลยครับคุณจึงมั่นใจและก็สบายใจได้และถ้าเผื่อใครที่ซื้อวันนี้จองวันนี้สนใจนะครับติดต่อหาคุณสุนันท์ครับอ่า ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด คุณสุนันท์นะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม สอง หนึ่ง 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 แปด นอกจากนั้นครับถ้าเผื่อซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรีแปดรายการนะครับและก็ยังไม่พอครับทางด้านเจริญทรัพย์เองก็ยังมีโครงการเจริญทรัพย์โมเดลเจริญทรัพย์วิลล่าโครงการสิบสองครับ ซึ่งอยู่ที่ซอยชยางกูลสี่สิบ สี่สิบสองนะครับตอนนี้ก็มีหลงหรือหลงไม่ใช่บ้านมือสองนะครับเป็นบ้านใหม่เลยนะครับที่ก่อสร้างตอนนี้รอการซื้ออยู่ครับนำมาลดราคาครับตั้งแต่หลังละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อได้เลยนะครับไปที่ ซอย ชยางกูลสี่สิบ สี่สิบสองครับจะมีป้ายแจ้งเป็นระยะไปนะครับเจริญทรัพย์โครงการสิบสองครับลดราคาหลังละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วต้องการที่จะมีรถก็ตรงไปครับทางด้านอิซูซุตังปากภาคอีสานทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกนะครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power แรงจัดและก็ประหยัดน้ำมันครับเพราะว่าตัว สามจุดศูนย์ นี้ให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าตัวแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับส่วนตัว หนึ่ง หนึ่งจุดเก้า ครับให้แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าตัวแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร และตอนนี้เขาออกมาเสริมรุ่นครับเป็นตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส เกียร์ Auto ครับและก็รวมทั้ง Open Cab สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า เอส เกียร์ Auto และ ฟังก์ชันที่เขาให้มานะฮะอูออปชันที่ให้มานี่ครับ ต้องจูปากเลยครับให้มาเยอะจริงๆครับลองคิดดูว่าระบบเบรกครับให้มาเพียบครับไม่ว่าจะเป็นเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ แล้วก็มีระบบของการทรงตัวมีระบบของการป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัวระบบของการช่วยออกตัวบนทางลาดชันระบบของการตัดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรกและก็ระบบของการแจ้งเตือนไฟฉุกเฉินขณะเบรกกระทันหันครับ เรียกว่าครบเลยครับ และจะมีโปรโมชั่นครับขับฟรี สาม เดือนครับ ออกรถวันนี้ใช้เงินเพียงแค่ หนึ่งหมื่นแปดร้อย บาทสามารถออกรถได้ครับโอ้โห ต้องจูปากเลยครับผมอ้าวติดต่อด่วนแล้วครับทางด้านอีซูซุตามปักภาคอีสานทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับเรียกว่าเขาจัดเต็มจัดหนักจริงๆและถ้าเผื่อเข้าไปแล้วนะครับอย่าลืมครับไปทดสอบตัว มิว เอ็กซ์ ตัวใหม่ด้วยเป็น มิว เอ็กซ์ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับซึ่งผม ได้ไปเปิดตัวนะฮะได้เป็นพิธีกรในการงานเปิดตัวที่โซริสนี่ครับที่ท่านผู้ว่าเป็นประธานเปิดงานนะครับโอ้โหท่านผู้ว่ากับท่านรองผู้ว่าจองไปแล้วคนละหนึ่งคันครับตัว มิว เอ็กซ์ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ